ใช้จอบทุบนี่นะครับ บางอันก็ยังติดขาวอยู่นะฮะติดขาวๆอยู่บ้างนี่แห้งนั่นเองผมก็เอาสิบกิโลนี่แหละนะครับอาจจะใส่แป้งเยอะหน่อยผมจะไม่ผสมแป้งในน้ำนะครับสวัสดีครับ หลายคนนะครับ เม้นมาว่าอยากให้พี่จ่า สอนหรือพาทำวิธีผสมถ่านนะครับถ่านที่จะมาอัดแท่งเราผสมยังไง ถ้าเกิดทำแบบพลเรือนนะครับผมก็เลย เอามาผสมมันจะมีสองแบบครับพี่น้อง แบบแรกนะครับถ่านเนี่ย ผมได้ถ่านมาจากการ เผาเชื้อเพลิงแล้วตักออกมาทิ้งไว้ที่สังกะสีนะครับแล้วก็เอาน้ำลดนะครับเพราะงั้นในการผสมเนี่ยมันจะมีสองแบบถ่านแบบแห้ง กับแบบ ที่เปียกจากการลดน้ำมาแล้วนะครับเราจะใช้เพียงแค่แป้งเท่านั้นนะครับในการผสม ผมจะใช้แป้งนะครับ พี่เด้า เอาแป้งอะไรพี่ แป้งแป้งแป้งเดี๋ยวผมจะผสมไม่ถ่านให้พี่น้อง เอฟ ซี ดู เฮ้ยมันไม่ใช่ แป้งมัน โอ้ตายแล้ว พี่น้องครับอย่าไปเอาอย่างนะครับแป้งใช้ไม่ได้นะครับอ้าวโอ้อยู่นี่นี่เองตายแล้ว อ่ะผมจะคำนวณเอานะครับสมมติว่าซื้อมาหนึ่งกิโลอ่า ถ่านผงเนี่ยต้องไปบดก่อนนะครับพี่น้องต้องมีเครื่องบดก่อนบดเสร็จก็จะเอามาไปชั่งน้ำหนักไว้ที่สิบกิโลคำว่าสิบกิโลของถ่านที่เปียกแล้วเนี่ยปริมาณอาจจะน้อยกว่าถ่านที่ยังไม่ได้ ผสมน้ำหรือเป็นถ่านแห้งนั่นเองผมก็เอาสิบกิโลนี่แหละนะครับอาจจะใส่แป้งเยอะหน่อยผมจะไม่ผสมแป้งในน้ำนะครับ ผมจะคำนวณเอา โรยเลย โรยเข้าไปครึ่งกิโล ประมาณนะครับประมาณผมประมาณแต่ความรู้สึกเอา อาจจะอยู่ประมาณครึ่งกิโลนะครับตอนนี้ ต้องขออนุญาต ปิดแบนหนึ่งแล้วก็คลุกนะครับ ผสมไปเลย น้ำในถ่านเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าพอเราบดมาเนี่ยนะครับ บดมาน้ำก็จะผสมเข้าไปด้วยนะครับ คลุกคลุก ถ้ามีเครื่องโม่นะครับถ้าเราไม่มีก็ผมจะพยายามให้พี่น้องดูระบบแบบเมนนวลนะครับแบบไม่ใช่ว่าใช้มือทำทำเองได้ ทำจำหน่ายหรือขายในพลเรือนได้นะครับแต่ถ้าใครมีงบก็ ลงทุนสูงนะครับ ก็ไม่ว่ากัน สำหรับคนไม่มีทุนเนี่ยเยอะนะครับคนที่ไม่อยากลงทุนเยอะๆเนี่ย ถามว่ามันขายได้ไหมทำได้ไหมทำได้ครับ มี ภรรยาทั้งสามคนเนี้ยนะครับลูกเต้าก็ผลิตลูกเยอะๆเอามาช่วยงานกันนะครับ ผสมให้มันดำไปเลย เสร็จแล้วผมจะมาลองมาลองอ่า ปั๊มดูนะครับปั๊มด้วยเครื่อง แมนนวลผมนี่แหละ ถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะเริ่มแข็งตัวนะครับแป้งเราต้องคอย อผสมไปเรื่อยๆเวลาเราตำเวลาเราโขกเนี่ย พี่น้องลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นถ่าน แบบ แบบแห้งนะครับแบบแห้งถ้าเราบดแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำไปประมาณทักสามลิตรนะครับผสมแป้งไปก่อนค่อยๆโรยทีละน้อยละน้อยนะครับ โรยไปแล้วก็ เอามาเข้าเครื่องเครื่องเรานี่แหละ ตอนนี้เริ่มดำแล้วนะครับ ภาชนะที่เราใส่เนี่ยควรจะเป็นเหล็กนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าเครื่องเนี่ย มันกระแทก ลองเอามือ คนสักรอบหนึ่งนะครับดูแล้ว โอเค ไม่ค่อยมีขาวแล้ว เครื่องเราจะไม่เกิดความร้อนนะครับหลักหลักการที่เขาบอกว่า ต้องให้แป้งร้อนนะผมเถียงตายเลย ไม่จริง แต่ถ้าเป็นเครื่องบดเนี่ยต้องให้เครื่องร้อนนะต้องให้มันร้อนจริงแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องปั๊มของผมเนี่ย ไม่จำเป็นครับ ผมอัดมาแล้วแล้วก็ทดลองมาแล้วใช้ได้ผลจริงๆถ่านใช้ได้จริงนะครับ แรงอัดก็ไม่น้อยหน้าเครื่องอัดเหมือนกัน อัดเยอะถ่านก็ไม่ไม่ยากนะครับ อ่าก็คิดต้องทดลองดูก่อนนะครับก่อนที่จะเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำนะครับ ผมก็จะ กระแทกดูพื้นต้องเป็นเหล็กนะครับ ถ้าไม่เป็นเหล็กเนี่ย รับรองได้ ทะลุเมื่อคืนเนี่ยใส่กระมังนะครับ เนี่ยผมลองกระแทกดูก่อน เนี่ยให้น้ำมันฉ่ำๆมาข้างล่าง เบาๆก่อน เนี่ย แบบนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเกาะเวลาเรายิงออกมาหล่นมาก็ไม่เป็นไร ก็เอาไว้ ตั้งไว้ผมจะไปเรียงใส่สังกะสีทีหลังนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับก็สรุปแล้วก็ประมาณแป้งก็อยู่ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโล น้ำไม่ต้องใส่ เนื่องจากว่าถ่านเรามันเปียกอยู่แล้ว นี่ ใช้ได้ ผมก็จะเอาไปตากนะครับ เดี๋ยวลองปั๊มไปเรื่อยก่อนนะครับว่า แรงอัดมันเพียงพอไหม อย่าให้มันแน่นเกินไปนะครับแน่นเกินไปเนี่ย มันมันออกยากนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ถ่านก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะมาดูกัน ผิวมันก็จะ แรงอัดพอสมควรมีรูถ่านต้องมีรูนะครับเพราะงั้นเครื่องที่เราทำที่เราสร้างเนี่ย ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อรูเล็กก็คว้านไว้ผมทำไกล คว้านรูเอาไว้นะครับตรงนี้ นี่รูทำให้เกิดช่องอากาศถ่านเมื่อสัมผัสรูเข้าไปในรูเนี่ยมันจะไหม้ทั่วนะครับถ้าไม่มีรูถ่านก็จะไม่กล้า นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดหรือไปเอาเข้าเตาอบกระบวนการอบชาโคก็ได้ผมเองก็จะเอา เข้าเตาอบนะครับผมทำเตาไว้แล้ว เป็นเตาเผาถ่านชาโคแล้วนี่แหละนะครับส่วนเครื่องตัวนี้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมทำ ออกมาจากเหล็กหนานะครับเหล็กหนามากหนักน้ำหนักได้เลยน้ำหนัก เมื่อคืนชั่งกิโลสี่สี่สี่โลกว่าสี่โลครึ่งนะครับ สามอ่าสี่ห้า เบาๆแทกไปเรื่อยๆเราก็ทำได้แล้ว จับเวลาเอานาทีละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ลองดูนะพี่น้องนี่ ก็สามารถทำเป็น ผลิตภัณฑ์ครัวเรือนได้วิธีเผาถ่านมันเผาไม่ยากเผาถ่านทิ้งเอาเอาแค่ตัวนี้ก็ได้นะพี่น้องเผาใส่ถังสองร้อยลิตรนี่แหละ นะครับ ที่มีภาชนะรองรองรับนะครับ ถังสองลิตรก็ได้ถังเหล็กก็ได้พี่น้องก็จะได้ถ่านแบบนี้กลับมาให้ไปไล่ดูคลิปของผมก็ได้นะครับว่า ผมทำยังไงบ้างแสดงว่า ส่วนผสมตอนนี้ลงตัวแล้วนะครับลงตัวแล้วผมไม่ต้องใช้น้ำสักหยดเนื่องจากว่าถ่านเนี่ยมันมีการ ทำให้ ทำให้เย็นตัวด้วยน้ำอยู่แล้วดับไฟด้วยน้ำนะครับ ทิ้งเอาไว้สัก วันสองวันก็ได้นะครับ น้ำมันจะยังอยู่ในนี้ตอนที่เราเอามาใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปียกนะครับแต่พอเราบดเข้าเครื่องเนี่ยเข้าเครื่องบดก็ต้องสร้างเครื่องบดอีกทีนะครับ บดให้ละเอียด แล้วก็เอามาผสม ตำจริงๆแล้วผมจะหมักไว้สักห้านาทีนะครับห้าถึงสิบนาทีหมักให้มันเริ่มแข็งตัวแล้วก็ค่อยมาโกยใหม่นะครับโกยใหม่ก็ได้นี่เห็นไหมเครื่องบดเราก็ไม่ใช่ว่าจะดีขนาดนั้นนะครับเมนนวลผมก็มาทุบใหม่ นี่ ใช้จอบทุบนี่แหละครับ บางอันก็ยังติดขาวอยู่นะฮะติดขาวๆอยู่บ้างนี่ ก็ยังมีเศษ เศษเนี่ยมันก็เข้าไปอัดข้างในเองนะไม่เป็นไร ถ้าเป็นเครื่องบดเครื่องอัด ก้อน มีงบก็ทำไปครับหลักหมื่นแต่ถ้าไม่มีงบถ่านเรา แทบไม่มีต้นทุนเลยเราก็สามารถซื้อตัวนี้หลักร้อยนะครับมา อัดขายข้อดีของมันก็คือ เราไปทำที่ไหนก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะครับพี่น้องมันแค่ยกขึ้นมาเบาๆก็กระแทกลงมาเพราะน้ำหนักของกระบอกที่ผมทำเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับหนักอยู่แล้ว ทุ่นแรงได้เยอะออกกำลังกายในตัวซ้ายมั่งสลับซ้ายมั่งขวามั่งออกกำลังกายแล้วปล่อยให้กระแทกลงมา สี่ห้า ทีก็ อัดออกมาเป็นก้อนแบบนี้ได้ผมเรียกมันว่าถ่านหลอดนะครับเทคไอเดียของพี่จ่าเองถ่านหลอด เจ บี นะครับเดี๋ยวจะได้เห็นในท้องตลาดเร็วๆนี้แต่ว่าเราจะทำเป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับช่วงนี้ก็เอามาเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ทำแบบแมนนวลนะครับแบบธรรมดาธรรมดาที่สามารถทำเองได้ นะครับ หากหากอยากได้แบบก็ ทักถามเข้ามาจะส่งรูปไปให้ดูว่ามันทำยังไงนะครับผมเขียนแบบไม่เป็นหรอก ก็ดัดแปลงประยุกต์มาจากตัวเก่าที่บางๆเริ่มให้มันหนาขึ้นกับทำงานดีขึ้นนะครับตัวที่มันหนาๆเนี่ยเหล็กทนทานนะครับ นี่ อัดเข้าไปเต็มที่มันก็ก็อยู่เต็มที่ของมันนะครับเพราะว่ามันมีลิมิตกั้นไว้ให้อยู่แล้ว สองสาม เนี่ยพอตำแล้วรู้สึกว่ามันโดนพื้นนะครับเราก็ค่อยๆเขี่ยออกมา ยกอย่างนี้เป็นถ่านได้สวยงามไม่แพ้เครื่องอัดนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หากเป็นสาระพี่น้องก็ฝากช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้พี่จ่าด้วยนะครับทางเพจก็ขอดาวคนละดวงสองดวงนะครับทาง YouTube ก็แชร์ทางเพจก็แชร์จะยิ่งเกิดประโยชน์ให้กับผู้อื่นเขาได้หันมามองธุรกิจใกล้ๆบ้านทำหลังเลิกงานก็ได้นะครับเผาถ่านแป๊บเดียวแล้วก็ทำตัวนี้ทิ้งไว้เอาไปขายหน้าบ้านไม่เน่าไม่เสียลองคิดดูครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เจริญพร